อันนี้มันก็กินอย่างเดียวครับ คนนี้แผนกห่อ
เอาละคะ
เอ้ยคนนี้แผนกเฮ้ยอันนี้ของเราเราจำได้
ปล่อยละ
อันนี้แผนกห่อ
เขามาแล้วเอากลับคืนไหม
อัน
หลวงพ่อให้ค่ะ
นี้แจกแจงครับ อันนี้แจกแจง
อ้าวอันนี้
อันนี้ให้กำลังใจครับ
เต้ย
อันนี้กินแรงอย่างเดียว
เต้ยไปเอากระมัง กระมังใหญ่ พักเองนี่ครับอันนี้ทำงานแล้ว
อันนี้ทำงาน
อันนี้ทำงานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ
มึงใส่ลายเดียวกันกับของกูเลย
แม่สอนมา
ตอนกูทำไมซ้ำเธอ
อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ ตัวแค่นี้มันก็หัดกันแล้วครับ อ๋อ อีพลอยมึงนั่งเก็บหน่อยอีห่ามึง กูเลยยอม
เต้ยใกล้นายก็ได้เออนะเพื่อนไปเอาละเต้ยใกล้นายไป
กูเลยยอม
ไปบ้าน
น้องเต้ยครับอย่ากินแรงครับ กินมากแล้วอย่ากินแรงครับ
เอาไปบ้านก่อนเดี๋ยวตักใส่ทีหลัง ไม่จะมีใครไหว ไม่
เขาไม่รู้ก็เองเลย
เอาถุงค่อยมีถุงมาอีกถุงนึงเอามีถุง
เพราะว่าเองมาทำ
ถ้ากูจะไปเองมาทำไอ้หนัก
โอ้ย
เออ
เองกิน ไม่หอดถุงแขกโลกเลย
นะครับ อันนี้บุคคลร่วมแก๊งแล้วครับ
ก็มา เอาเนี่ยหอยไปอันนี้หายถุงสองอันนั่น
เฮ้ยไม่มีรูปเราเราไม่ใช่คนดีเอ้ย
เสียไง
เอออันนั้นด้วยจู